สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับผมที่ร้าน 9AIR Audio นะครับซอยอ่อนนุช90 แขวงประเวศเขตประเวศกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำนะครับเป็นสินค้ามือสองครับเป็นมิกเซอร์ขนาดเล็กนะครับที่สามารถนำไปใช้นอกบ้านได้นะครับ สามารถนำไปใช้กับรถยนต์ได้นะครับ ก็มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านเคยถามกับผมมานะครับว่ามีมิกเซอร์ที่ใช้ไฟ 12 โวลต์ไหมครับที่ใช้กับรถยนต์นะครับ ซึ่งนะครับก็ผมได้มีโอกาสนะครับได้ตัวนี้เข้ามานะครับ เป็นมือสองเป็นสินค้าที่ลูกค้าของผม turn เข้ามานะครับ ก็จะเป็นมิกเซอร์ของรุ่นSRC นะครับเป็นรุ่นAG07 นะครับสีขาวขนาดเล็กนะครับ ไฟที่ใช้นะครับก็จะเป็นไฟ 5 โวลต์นะครับไฟ 5 โวลต์สามารถใช้ไฟเลี้ยงจาก power bank นะครับหรือจะเสียบอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับอะแดปเตอร์จะเป็นคล้ายๆกับที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ จะเป็นType C นะครับจะเป็น Type C ที่ชาร์จก็คล้ายๆกับของโทรศัพท์เลยนะครับ ทุกอย่างคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวผมเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ตัวนี้นะครับ ผมก็ sync เข้ากับวิดีโอก็คือเสียงที่ผ่านจากไมค์ตัวนี้นะครับ มาเข้าสายกับมิกเซอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็วนไปเข้ากับโปรแกรม OBS นะครับ ผมก็จะ sync กลับเข้าไปในวิดีโอนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ว่าเสียงเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแล้วก็ดูรูปร่างหน้าตานะครับ ว่าแต่ละปุ่มมีการใช้งานเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมกล้องให้เป็นแบบระยะใกล้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หน้าเครื่องแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ช่อง Input ก็จะมีทั้งหมดเป็น 7 Input นะครับ ช่องที่เป็นCombo Jack นะครับ Combo Jack ก็จะมีอยู่ 4 ช่องนะครับ 1 2 3 4 นะครับ ในส่วนช่องที่เป็น TS Phone นะครับ ก็จะมี 1 2 3 นะครับ รวมกันก็จะเป็น 7 นะครับ รวมกันก็จะเป็น 7 นะครับ ในส่วนของช่องที่เสียบกีตาร์นะครับ ก็จะเป็นช่องแรกนะครับ ช่องที่เป็นHigh Impedance นะครับ ช่องแรกนะครับ ช่องที่ 1 นะครับ ในส่วนของช่อง 3 4 5 นะครับ ตรงนี้ก็จะไว้เป็นสำหรับไมค์นะครับ หรือว่าเป็น กลองไฟฟ้าหรือว่าเป็นเครื่องดนตรีอื่นๆก็ได้นะครับ ในส่วนของช่อง 5 6 ก็เอาไว้เสียบสำหรับกับคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ช่อง 6 7 นี้นะครับ ช่อง 6 7 นะครับ ช่อง 5 จะอยู่นี่นะครับ 4 กับ 5 อยู่นี่ 4 อันบน 5 อันล่างนะครับ ก็เท่ากับว่าถ้านับจริงๆนะครับ นับจริงๆก็มีทั้งหมด5 Channel นะครับ5 Channel เพราะว่ามีลูกบิด ควบคุม5 Channel นะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ5 Channel นะครับ จริงๆก็เป็น5 Channel นะครับ แต่เสียบทั้งหมดได้สูงสุดก็คือ7 Input นะครับ7 Input นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนช่องกลมๆเล็กๆนี้นะครับ ก็จะเอาไว้สำหรับต่อหูฟังที่เป็นของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นรูหูฟังที่เข้ากับหูฟังแบบคอมพิวเตอร์นะครับ แบบคาดศีรษะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไมค์ที่มาจาก คอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นไมค์เล็กๆนะครับ เป็นแจ็คTS 3.5 มิลนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงแจ็คตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่อง Main LR นะครับ Main LR ก็คือ Main Output ไปเข้า Crossover หรือเข้า Power Amp ก็ได้นะครับ 2 ช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นช่อง Main นะครับ 2 อันนี้ช่อง Main หลักนะครับ ต่อไปนะครับ ด้านขวาที่มีแจ็คเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรูหูฟังนะครับ รูหูฟังของผมนะครับ ซึ่งใช้เสียบอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือใช้งานควบคุมมอนิเตอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น volume ของหูฟังนะครับเพิ่มลดตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ช่องเสียบก็จะมีประมาณนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงตามปลายปากกานี้นะครับ จะเป็นปุ่ม phantom นะครับ ไว้สำหรับเปิดไฟ phantom ให้กับ ไมค์ที่เป็น combo jack ตรงนี้นะครับ ที่เป็น XLR แบบ combo jack นี่นะครับ 1 1 2 3 นะครับผมก็ไม่ได้อ่านสเปคละเอียดนะครับ ว่าช่องนี้จะเปิด 48 โวลต์ด้วยหรือไม่นะ ผมก็อ่านคร่าวๆนะครับ คู่มือเมื่อวานนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นHigh Impedance นะครับ ไว้สำหรับเสียบกีตาร์หรือเบสไฟฟ้านะครับ กีตาร์ไฟฟ้าเบสไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาถึงลูกบิดนะครับ ลูกบิด volume ของแต่ละ channel นะครับสีแดงนะครับจะเป็นการเพิ่ม gain นะครับ เพิ่ม gain นะครับ ในส่วนสีน้ำเงินนะครับจะเป็น High กับ Low นะครับ ตัวนี้ไม่มีเสียง mid นะครับ ก็จะปรับ EQ ได้แค่ 2 ย่านความถี่นะครับ ก็คือย่าน High กับย่าน Low นะครับ ตรงนี้นะครับ ถัดลงมานะครับจะมีปุ่มสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ สี่เหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้นะครับ ใต้ปุ่มสีฟ้าๆนี่นะครับ สีน้ำเงินนี่นะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่เปิดใช้เอฟเฟกเรียกใช้เอฟเฟกนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสีขาวนะครับ แถบล่างนะครับ ก็จะเป็น slide volume นะครับ หรือว่าเป็นสไลด์นั่นเองนะครับ ตรงนี้ slide level นะครับ โอเค ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่ง 0 dB นะครับ ตำแหน่ง 0 dB จะอยู่ที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกานะครับ Main LR ก็ 12 นาฬิกาเหมือนกันนะครับ เอฟเฟกก็ 12 นาฬิกาเหมือนกันนะครับ ซึ่งมิกเซอร์รุ่นนี้เขาออกมาเป็นแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มกดนะครับ เลือกระหว่าง Line กับ USB นะครับ USB ก็คือเล่นผ่านแฟลชไดรฟ์ตรงนี้นะครับ ช่อง USB ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเล่นผ่านกดสวิตช์ที่มันเล่นผ่านไลน์ก็จะมารับเสียงจาก 2 ช่องนี้นะครับ ช่องที่เป็น 6 7 นี้นะครับ 2 ช่องนี้ เอาไว้สำหรับต่อคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มกดปลดโหมดนะครับ ว่าเราต้องการที่จะเลือกฟังก์ชันโหมดควบคุม USB หรือควบคุมเอฟเฟกนะครับ ควบคุมโปรแกรม เอฟเฟกนะครับ ถ้าเราจะควบคุมโปรแกรม เอฟเฟกก็กดปุ่มโหมดนะครับ มันจะเลื่อนมา USB แล้วก็จะมีลูกศรเลื่อนมาตรงเอฟเฟกนะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกศรสีขาวเลื่อนมาตรงเอฟเฟกนะครับ น่าจะเห็นอยู่เนาะครับในกล้องเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเอฟเฟกเขาก็จะสกรีนให้ตรงนี้นะครับ 1-3 เป็น Ambience นะครับ 4-6 เป็น Spring นะครับ 7-14 เป็น Room นะครับ 15-22 เป็น Plate นะครับ 23-30 เป็น Hall นะครับ 31-42 เป็น Echo นะครับ 43ถึง45 เป็นปิงปองนะครับ แล้วก็ 47ถึง50 เป็น slip reverb นะครับ แล้วก็ 51ถึง58 เป็น Echo บวก Reverb นะครับ 59ถึง64 เป็นคอรัสนะครับ60 อันนี้ 65ถึง70 เป็น flanger นะครับ 71ถึง76 นะครับ เป็น delay บวกคอรัสนะครับ 77ถึง82 เป็น reverb บวกคอรัสนะครับ 83ถึง 88 เป็น KTV อันนี้ KTV ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ผมก็อ่านคู่มือแค่คร่าวๆผ่านๆนะครับ จริงๆเอฟเฟกที่ใช้สำหรับเครื่องนี้นะครับ ผมก็แนะนำให้เป็น plate นะครับ เป็น plate ก็คือ preset ที่ 15ถึง22 นะครับ เลือกเบอร์ไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ฟังนะครับ ให้ฟังเอฟเฟกนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มเลือกโปรแกรมนะครับ สีน้ำเงินนี้นะครับ หมุนเลือกแล้วก็กด เลือกแล้วก็กดอย่างนี้นะครับ หมุนแล้วก็กดนะครับ ก็คือเราต้องมากดตรงโหมดก่อนนะครับ ให้ลูกศรสีขาวมาชี้ตรงคำว่า Effect Preset นี้นะครับ มันถึงจะปรับเปลี่ยนได้นะครับ plate เริ่มจากเบอร์ที่ 15 เนาะเพจโอเคนะครับ แล้วก็หมุน volume ของเอฟเฟกขึ้นนะครับ volume สีขาวตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าEFF นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงตามปลายปากกานะครับ หมุนขึ้นนะครับ Hello check 1 2 1 2 check 1 2 3 ตรงนี้ก็เอาไว้ตำแหน่งที่ 12 นาฬิกานะครับ ก็คือตำแหน่ง 0 dB นะครับ ใครอยากเอาฟุ้งกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ถ้าจุดอ้างอิงที่แนะนำก็ให้เป็น 12 นาฬิกานะครับ ต่อไปก็จะเป็นเบอร์ 16 นะครับ check 1 2 3 check 1 2 3 แบบ plate นะครับ reverb แบบ plate 18 check 1 2 1 2 เสียงก็ฟุ้งดีนะครับ 19 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 check 1 2 20 20 check 1 21 21 1 2 3 4 21 ก็จะเริ่มฟุ้งไปเรื่อยๆนะครับ เอฟเฟกเขาตั้งมาให้นะครับ เบอร์ 22 ครับ 22 check one two โล1 2 3 check one two two สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต่อไปนะครับเบอร์3เบอร์ 23 ก็จะเป็น hall นะครับ ลองฟังดู Check one 24 check one ถึง 30 เนาะเอา28 28 check one อันนี้ก็จะเป็นฮออยู่นะครับ 29 ก็ยังเป็นฮอนะครับ 30 30 ก็เป็นฮอนะครับฮอ31 เป็น echo นะครับ 31 เสียง echo ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ มาลองดู room นะครับ room เบอร์ 7 ถึงเบอร์ 14 เบอร์ 7 Room room check one two ก็เหมือนกับในห้องประชุมเล็กๆนะครับ เบอร์ 8 เบอร์ 9 11 12 check one 13 13 14 14 14 14 นะครับ โอเค Ambient Spring Spring เบอร์ 4 ลองดูดิ เบอร์ 4 สปริง เบอร์ 3 เบอร์ 3 เป็น Ambient Ambient ก็ประมาณนี้นะครับ ปิงปอง slap reverb slap reverb เบอร์ 47 เดี๋ยวลองดู slap reverb นะครับ เบอร์ 47 slap reverb เบอร์ 47 Check one two slap reverb 48 slap reverb 49 50 ต่อไปก็จะเป็น Echo and Reverb นะครับ เบอร์ 51 Echo Echo Reverb Echo Reverb Echo Reverb นะครับ เบอร์ 59 59 59 นี้จะเป็นคอรัสนะครับ ส่วนมากก็จะไว้ใช้สำหรับเพลงสตริงนะครับ เพลงสตริงใช้เป็นคอรัสนะครับ โลโลโฮโฮโอโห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  ประมาณนี้นะครับ Flanger เบอร์ 65 65 Check one two three เฮเฮเหมือนเสียงมนุษย์ต่างดาวนะครับ เหมือนหน้ากาก เหมือนเสียงหน้ากาก อีกาหน้ากากอะไรพวกนั้นนะครับ ตัวนี้ Check one two three two three เฮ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 เหมือนมนุษย์อวกาศอวกาศหน่อยนะครับ Flanger flanger เฮเฮเฮเบอร์ 71 reverb บวกคอรัสเบอร์ 71 นะครับ 71 Check one delay บวกคอรัสนะครับ เบอร์ 71 ถึง 78 นะครับ Check one เบอร์ 78 78 Check one two three 78 เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า มันถึงเบอร์ 76 76 delay บวกคอรัส ถ้าเบอร์ 77 นี่จะเป็น reverb บวกคอรัสนะครับ เบอร์ 77 เป็น reverb บวกคอรัสนะครับ reverb บวกคอรัสนี่ก็ใช้เป็นเพลงสตริงก็ได้นะครับ reverb บวกคอรัส check one two three reverb บวกคอรัส reverb บวกคอรัส check one two three ก็ใช้สำหรับเพลงสตริงนะครับโอเค reverb บวกคอรัสต่อไปก็จะเป็น เอ้ย ไม่ใช่ delay บวกคอรัสเบอร์ 71 ต่อไปก็จะเป็นเบอร์ 77 เบอร์ 77 reverb เอ้า 71 เดี๋ยวนะ ผมลองผิดนะครับ ผิด เบอร์ 71 เป็น delay บวกคอรัสนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเบอร์ 77 77 เป็น reverb บวกคอรัสนะครับ reverb บวกคอรัส เสียงเพราะอยู่นะครับ reverb บวกคอรัสเนี่ย ถึงเบอร์ 82นะลองดู 82 check one reverb บวกคอรัสเบอร์ 82 นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้คล้ายๆกับเพจเลย เสียงจะ มีลูกเอื้อนลูกคอให้นะครับ เบอร์ 83 check one low เหมือนงานแข่งเรือเลยนะครับตัวนี้ ขอใช้เป็นเบอร์เพจแล้วกันนะครับ เบอร์ 15 นะครับ จริงๆมันหมุนข้ามไปได้เลยนะ โอเค หมุนข้ามมา check one two three check one two three เพจนะครับก็จะเป็นเบอร์ 15ถึง22 นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเคย ใช้ครั้งสองครั้งนะครับ เมื่อวานก็ test ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็มา test อีกรอบหนึ่งนะครับ เสียงก็อาจจะอู้ๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตัวปรับเสียง low ลงเสียง mid นะครับ มันมีแค่ high กับ low นะครับ2อันนะครับ ผมจะเพิ่มความใสสว่างให้กับเสียงกลางนิดนึงนะครับ เพื่อให้ มีความ ใสๆ ฟุ้งๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ท่านผู้ชมถ้าเป็นคนที่มีบุคลิกเสียงแหลมแล้วก็เอาไว้ตรงกลางก็ได้นะครับ อันนี้ก็ เพิ่มนิดนึงนะครับ ก็จะช่วยให้ เสียงมีความสว่างนะครับ สว่างขึ้นนะครับ ฟังอักขระสอเสือชอช้าง ง่ายมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ มิกเซอร์ตัวนี้ก็ผมได้มาไม่แพงนะครับ ผมก็จะขายออกไปก็ไม่แพงนะครับ เครื่องนี้นะครับ ซื้อตอนเดือนกันยายนนะครับ ปี 2566 นะครับ กันยาตุลาพฤศจิกา ธันวา ก็ลูกค้าใช้อยู่ประมาณน่าจะไม่ถึง 3 เดือนนะครับ ลูกค้าก็มีมิกเซอร์ตัวอื่นมาใช้นะครับ อันนี้ผมได้มาช่วงน่าจะก่อนปิดปีใหม่นะครับ น่าจะประมาณวันที่ 27-28 ธันวานะครับ หรือว่า 25 ธันวาเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะครับ ที่ผมเอาเข้ามาวันนั้นนะครับ แต่ว่าผมก็ กลับไปเที่ยวเทศกาลต่างจังหวัดนะครับ ผมก็เลยไม่ได้รีวิวนะครับ ก็วันนี้ผมก็ได้กลับมาแล้วก็เลยมีโอกาสได้มารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้ชมนะครับเผื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับมิกเซอร์ตัวเล็กแต่ว่าเสียงดีนะครับเอฟเฟกก็ใสดีนะครับ มีข้อติอย่างเดียวก็คือเสียง EQ ภาค EQ ที่ปรับเสียง low มันไม่มีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องเสียงอะไรขนาดนั้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ใส่เอฟเฟกเข้าไปก็ไม่รู้จักโทนเสียงนะครับ ว่าเสียงเป็นประมาณไหนนะครับ check one สวัสดีครับ check one สวัสดีครับ 1 2 3 4เป๊ปซี่เป๊ปซี่ โอเคนะครับ ถ้าใส่เอฟเฟกไปก็ ผมถือได้ว่ามิกเซอร์ตัวนี้เป็นในเกรดราคาเดียวกันนะครับ ผมว่ามิกเซอร์ตัวนี้ก็ ยังทำคุณภาพเสียงได้ดีกว่านะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ทำคุณภาพได้ดีกว่านะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะทั้งลูกบิดทั้งอะไรนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดีเลยนะวัสดุที่เขานำมาใช้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับสามารถนำไปใช้กับรถยนต์ได้นะครับ ใช้ไฟเลี้ยงแค่ 5 โวลต์นะครับหรือเอาไปใช้นอกสถานที่ก็ได้นะครับต่อผ่าน power bank ก็ได้นะครับโอเคเพราะว่ามิกเซอร์ตัวนี้ใช้ไฟเลี้ยงแค่ 5 โวลต์นะครับ ต้องการไฟเลี้ยงแค่ 5 โวลต์นะครับไม่แรงนะครับไม่แรงแล้วก็ใครที่ได้ไปก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมจะเปิดราคาไม่แพงนะครับในส่วนของราคานะครับท่านผู้ชมก็คลิกดูทางด้านล่างนะครับตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะครับมันจะมีราคาอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็รายละเอียดค่าจัดส่งนะครับแล้วก็ ช่องทางในการติดต่อของผมนะครับผมจะใส่ไว้ให้ทางด้านล่างนะครับเขาเรียกว่า description หรือเปล่านะครับ ตรงนั้นนะครับตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะครับลองกดเลื่อนดูนะครับกดเลื่อนดูแล้วก็จะมีคำอธิบายแล้วก็มีราคามีอะไรให้นะครับ ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวนะครับอีกหนึ่งเครื่องนะครับตัวนี้เป็นมิกเซอร์มือ2คุณภาพดีราคาไม่แพงนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับมีชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับผมฝากพิจารณาด้วยครับผมสวัสดีครับ